ราชเลขาเซียนประทับทรงเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2521 ประกาศว่า 1. หนังสือเล่มนี้ได้แต่งขึ้นโดยเทวองค์การท่านเง็กเซียงอ้วงตีแม้ว่าสำนวนนั้นจะเป็นคำพูดพื้นๆง่ายๆแต่มีเนื้อหาที่เปี่ยมท้นด้วยหลักธรรมความจริงซึ่งเป็นตำนานอันวิเศษล้ำเลิศที่จะอบรมบ่มนิสัยบำเพ็ญธรรมอย่างดีเยี่ยม 2. หากปรากฏว่ามีตัวอักษรใดที่ขาดตกหรือผิดเพี้ยนบ้างซึ่งเป็นความสับเพร่าในการคัดลอกผู้อ่านจงอย่าดูหมิ่นสบประมาทเป็นอันขาด 3. หนังสือเล่มนี้ทำให้สูญสิ้นพละกำลังและจิตใจของเซียนพรตและมนุษย์อย่างใหญ่หลวงจึงได้ประสบความสำเร็จจนจัดพิมพ์เป็นเล่มได้ซึ่งใช้เวลาถึง2 ปีเต็มในหนังสือเล่มนี้ได้เปิดเผยความลี้ลับแห่งยมโลกแนวทางการลงโทษแห่งแดนนรกได้ประกาศให้ทราบอย่างแจ้งชัดชอบที่เป็นเสียงระฆังที่คอยกล่อมโลกและเป็นตำนานที่หาได้ยากยิ่งในระยะเวลานับหมื่นหมื่นปีที่แล้วมาจึงหวังเป็นอย่างยิ่งที่มวลมนุษย์ควรจะอ่านควรจะถนอมควรจะเข้าใจและควรที่จะบำเพ็ญด้วย 4. ตำนานเล่มนี้ได้รับความร่วมมือจากแดนสวรรค์ยมโลกและชาวมนุษย์จึงสามารถเขียนแต่งให้สำเร็จลงได้ซึ่งมีความดีความชอบร่วมกันด้วยดังนั้นเมื่อผู้ใดได้พิมพ์แจกแม้เพียงเล่มเดียวก็ต้องได้รับการตอบสนองในทางดีจากสามแดนด้วย 5. คำประกาศสิทธิ์จากท่านจินกวานประดาที่พิมพ์แจกตำนานเล่มนี้เพื่อเป็นการช่วยให้ได้กอบกู้ผู้คนไม่ว่าจะพิมพ์เองหรือช่วยพิมพ์หรือช่วยเรี่ยไรเป็นเงินค่าพิมพ์บรรยายหรือช่วยเผยแพร่ล้วนได้รับอนุมัติให้ลดหย่อนผ่อนโทษที่ตัวเองได้ก่อไว้ในปางก่อนหากสะสมความชอบนี้ได้เต็มขั้นแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์รับความสุขสบายกายโดยถือเอาความดีที่สร้างสมไว้ในการนี้ 6. บรรดาที่มีความประสงค์อยากได้อายุยืนยาวหรือหวังในการเลื่อนตำแหน่งหน้าที่หรือขจัดโรคภัยไข้เจ็บหรือแก้อาถรรพ์ในการจองเวรจองกรรมหรือบำเพ็ญธรรมหรือลบล้างบาปที่ตัวเองสร้างไว้ หรือจะช่วยกอบกู้บรรพบุรุษให้พ้นภัยพ้นทุกข์ หรือประสงค์จะมีความสุขเมื่อตัวเองได้ตายลงไปเมื่อได้ตั้งอธิษฐานจะพิมพ์แจกตำนานเล่มนี้แล้ว ล้วนต้องได้รับความประสงค์นั้นๆ ทั้งนี้ควรจุดธูปต่อหน้าเทพเจ้า หรือต่อหน้าวัดวาอาราม ศาลเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออยู่ที่กลางแจ้ง แล้วให้อธิษฐานตามที่ประสงค์ เทพเจ้าจะได้ไปทูลให้ในทันที มีการตอบสนองอย่างทันใจด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีการหลอกลวงแต่อย่างไร 7. ตำนานนี้สถิตอยู่แห่งใดแห่งนั้น ย่อมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากสากลโลกให้การคุ้มครอง เมื่ออ่านแล้วต้องเก็บไว้ณที่ที่สะอาด ห้ามทำให้เปรอะเปื้อนสกปรก ผู้ที่ดูหมิ่นกล่าวร้ายต่อตำนานเล่มนี้ หรือขัดขวางการเผยแพร่ จะต้องตกเข้าไปในนรกตลอดกาล ซึ่งนับว่าเป็นโทษที่ให้อภัยไม่ได้ หวังว่าชาวโลกทั้งหลายจงกลับเข้าไปในทางธรรม และจงคิดรอบคอบถ้วนถี่เถิด